เขากำลัง fever
ทางครูใบเหรอ
ขายได้ไหมวะเนี่ย
นี่อย่างนี้
ขายได้ไหมวะเนี่ยรุ่นนี้ สวัสดีค่ะอ่านแล้วแน่เลยมันแกงเรา
สวัสดีค่ะ
เออเราอยู่ที่
อยู่ที่จังหวัดที่มีเป็ดอ่ะ
อ่าจากที่พี่เป็ดนะคะ เป็ดรับเป็ดอร่อยมากเออวันนี้มีภารกิจค่ะรถพี่เจเอ๋มาส่งมอบค่ะ เป็นลูกค้าพี่เจเอ๋นะคะ แกงน้องมาด้วยนะคะพาน้องมาขายขายรถด้วย
อุ้ย ค่ะดีนะยังเติมให้หนูอ่ะ
เออโอเค ลูกค้า story นะคะ เป็นลูกค้าจาก YouTube ค่ะ call in มานะคะ ก็ได้ไปดูศูนย์ใกล้เคียงนั่นแหละอ่าแต่ว่าเพื่อนแนะนำว่าโทรหาเจ้าเอสี่เงื่อนไขดีนะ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 เออโทรมาก็คุยกับคุณพ่อนะคะ
ตรงนี้นะ
ก็ได้ส่วนลดสามหมื่นดอกเบี้ยพิเศษ ผ่อนสี่ปี เน้นผ่อนสั้น ปิดไว ได้ส่วนลดด้วยนะคะ ก็คือ
คุ้มมาก
คุ้มมากเนาะอุปกรณ์ตกแต่งเดี๋ยวไปดูที่รถกัน
ใช่ เดี๋ยวเราไปดูที่รถกันว่า
ว่ามีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้าง
อ่า
นี่ อุ๊ย
รุ่นนี้ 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 รุ่นนิยมนะคะ
เอส แอล
อ่า เอส แอล หรือรองท็อปง่ายๆนะคะ ราคา สองพันยี่สิบสอง คือ
หกแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
อืมหกห้าเก้า นะคะ ง่ายๆ ตัวนี้เป็นสีเทา Machine Grey มีค่าสี หนึ่งหมื่นนะจ๊ะ <laughs> จ่ายรวม
หนึ่งหมื่นบาท หรือจ่ายแยกก็ได้
ใช่แล้วนะคะ อันนี้รอบคันเป็น Extreme นะคะ ถ้าสี่ชิ้นก็ไอ้ถ้ารุ่นซีดานสี่ประตูก็มี
สี่ชิ้น
สี่ชิ้นนะคะ ถ้าสปอร์ตห้าประตูหรือ Fastback แล้วแต่จะเรียกก็มีห้าชิ้น ตัวแต่ตัวสปอยเลอร์ก็ต้องจ่ายเพิ่ม เพราะว่าในเซ็ตอ่ะมันจะมีแค่สี่ชิ้นอยู่แล้ว ตัวสปอยเลอร์ต้องชำระเพิ่มนะ ก็ดูกันไป
ใช่ พี่เอ๋อันเนี้ยหนูเห็นเป็นทรง Extreme แต่ว่าเหมือนเห็นลูกค้าค่ะบางท่านก็เอาแบบทรงอื่นๆ
ใช่ ของเราอ่ะ โชว์รูมเราอ่ะจะมีให้เลือกอยู่ประมาณกี่แบบนะสามแบบเดี๋ยวรีวิวแบบนี้ก่อนนะคะ
สามแบบนะคะ
แบบนี้เดี๋ยวให้น้องพิมพ์เสนอสองแบบมีอะไรบ้างนะรถลูกค้าพี่เจ๋เติม Extreme แบบอ่าไม่มี redline นะคะ ตัวเนี้ยมันจะเป็นชิ้นงานที่ครอบจากฐานนะ ให้ลูกค้าดู เนี่ยตัวเนี้ย
อันนี้ยึดแน่นแน่นอน
อ่าครอบฐานก็คือว่าจะต่ำลงมาหลักมิลนะ ก็คือเนี่ยตัวนี้คืออ่าฐานใช่ไหมแล้วตัวตัวตัวสปอยเลอร์ครอบเข้ามานะคะทำให้มันเตี้ยเป็นหลักมิล แล้วก็เอา redline ออกสีเทาดำลูกค้าพี่เจร้อยละเก้าสิบเก้าขอ redline ออกเพราะว่ารถมันดูดุนะเห็นไหมติดฟิล์มเข้มติดชุดแต่งแท้ไอ้ติดชุดแต่งติดคิ้วกระสาแท้นะคะ
ใช่
ก็จะดูเข้มดุดุเลย แบบนี้อ่ะแล้วมีรุ่นไหนอีกเนาะ
มีถ้า Extreme นะคะ ก็จะมี Extreme อาร์ เอส นะคะ เดี๋ยวดูรูปตรงด้านบนได้เลย
อ่า
แล้วก็ความแตกต่างของตัว Extreme กับ Extreme อาร์ เอส ก็คือตัว Extreme อาร์
อืม
เอส เนี่ย มันจะให้แบบความแบบเรียบหรู เพราะว่าจะส่วนมากจะลูกค้าจะติดเป็นแบบแค่แถบดำ
ค่ะ มันจะเป็นสีดำ
ใช่
สีดำจะตัดกับชิ้นงานของสีรถนะคะก็จะมีสีขาวมุกเนี่ยตัดตัดดำได้สวย
สีรถ
สีแดงตัดดำได้สวย สีเทาดำตัดดำจะดูกลืนเรียบหรู
คือ
ถ้าสีเทาเทานมก็ตัดดำสวยขึ้น ไอ้พวกนี้จะเป็นสีที่ตัดดำแล้วขึ้นนะคะ อ่า แต่งขึ้นถ้าเป็นสีอื่นๆอ่ะตัดตัดดำก็แล้วแต่ความชอบนะคะก็
ใช่หรือลูกค้าจะเลือกเป็นสีเดียวกับตัวรถก็ได้
ใช่ถ้าสีเดรถจะเป็นรุ่น Extreme นะคะ รุ่นนี้รุ่นใหม่ อาร์ เอส แล้วก็อีกรุ่นหนึ่ง
จะเป็นไดเอสค่ะไดเอสนี่ก็จะเป็นทรงแบบ
อ๋อ
ลูกค้าที่สายซิ่งสายแต่งรถเลยแกรนเลยค่ะก็
แกรนมาก ใหญ่
จะแบบว่ายื่นออกมาเลย
ยื่นออกมาเลย ตามรูปนี้เลย เดี๋ยว insert ให้นี่จะใหญ่
นี่นะคะ
ท่อยะ ท่อหลังก็ใหญ่ หน้าก็ใหญ่
ใช่ค่ะ
เจอ ลูกละหน้าทีนี่โอ้ย
<laughs>
เอี้ยวสุดเลยค่ะ ถึงจะพ้นนะคะ อันนั้นก็แล้วแต่ความชอบแหละ เพราะรถคุณก็ตกแต่งสไตล์ที่ชอบกันไป อ่ะสี่ชิ้นนะหนึ่งชิ้นด้านหน้าสองชิ้นคู่
แล้วก็มีด้านข้าง
ด้านข้าง
ค่ะ
และ ชิ้นที่สี่ด้านหลัง
ด้านหลัง
พี่เจ๋เคยมีลูกค้านะ เอา redline ออก แต่เอา redline ออก หน้ากับหลัง เก็บไว้ข้าง อันนี้ก็ทำได้อ่าทำได้นะ
อ๋อเก็บข้างไว้
เพราะว่าขึ้นเป็นรถคุณไง คุณแบบดีไซน์เองอ่า
เลือกแบบไหนก็ได้ แจ้ง แจ้งทางเราได้เลย
ใช่เพราะว่า redline มันเป็นแถบสะท้อนแสง บางคนอยากให้เห็น อ่ะ ใส่แต่ท้ายก็มีนะ ก็ว่ากันไป
ใส่แต่เลนลายท้ายนะคะ
ใช่ใช่ก็เหมือนกัน
แล้วก็อันนี้พี่เอแถมอะไรลูกค้าบ้างคะ
ก็จะมีในคิ้วกันสาดแท้ ฟิล์มรับประกัน เจ็ด ปี
อืม
นะคะ ส่วนลดนะที่จุกๆส่วนลดลดดอกเบี้ยด้วยลดเงินสดด้วยนะคะ ชุดแต่งรวมในประกันภัยชั้นหนึ่งนะ แล้วก็มีกล้องบันทึกภาพนะ ช่อดอกไม้อู้เยอะแยะมากมาย
อืม
มาส่งต่างจังหวัดเก็บเพิ่มไหม
ไม่เก็บค่ะ เติมน้ำมันให้เรียบร้อย
นี่นะคะ
อ้าวเปลี่ยนไม่ได้
อุ๊ย ยังไม่จ่ายตังค์หรือเปล่า
<laughs> ยังไม่จ่ายตังค์เลย เดี๋ยว
เขายังไม่ให้กุญแจนะคะ
ไปจ่ายตังค์ก่อนนะคะ ค่ะล้างขัดเคลือบเงา เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านลูกค้าค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะพี่เอ๋ก็กำลังอธิบายการใช้งานรถนะคะ กับลูกค้าอยู่ภายในตัวรถนะคะ เดี๋ยวพิมจะพามาดูกันเลยดีกว่าว่าแคมเปญนะคะ ที่พิมจัดให้สามแคมเปญนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ Mazda สอง เอส แอล คันนี้นะคะ จะมีแคมเปญอะไรกันบ้างนะคะ ค่ะสำหรับแคมเปญแรกนะคะพิมก็จะจัดดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ให้กับคุณลูกค้าเลย ลูกค้าสนใจเป็นรถยนต์ Mazda สอง นะคะ รุ่น เอส แอล นะคะ ราคาค่าตัวรถอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้ตัวนี้ยังไม่รวมค่าสีนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจสีแดง สีเทาดำ สีขาวมุก ตัวนี้ก็จะมีค่าสีเพิ่มเติมนะคะสำหรับ อดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะใช้เงินดาวน์อยู่ที่เรท สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้ยอดยอดตัว ดาวนะคะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นหกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ค่างวดนะคะ ก็จะอยู่ที่ แปดพัน เก้าร้อยยี่สิบสี่ บาท สำหรับ สี่สิบแปด งวด หรือ สี่ ปีนะคะ ตัวนี้เรทดอกเบี้ยเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลย ไม่มีดอกเบี้ยนะคะสำหรับแคมเปญที่สองนะคะ ก็จะเป็นสำหรับพนักงานบริษัทข้าราชการหรือพนักงานรัฐวิสาหกิจที่รับเงินเดือนผ่านบัญชีธนาคาร มีโค้ดเงินเดือนชัดเจน ตัวนี้ก็จะจัดเป็นแคมเปญดาวที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ จะมีช่วยดาวนะคะ จากทางธนาคาร อยู่ที่ สามหมื่น บาทนะคะ แล้วก็ราคาสุทธิจะอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับค่างวดนะคะ ก็จะอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม บาท แปดสิบสี่ งวด ดอกเบี้ยจะอยู่ที่ สามจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้ขับฟรี ได้รับขับฟรี เจ็ดสิบ วันด้วย แล้วก็แถมฟรีทั้งสเกิร์ต ทั้งประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะ ใช้เงินรับรถอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะก็สำหรับท่านใดนะคะที่อ่าพี่ไม่ได้ตั้งงบไว้แบบ สามหมื่น อะไรเงี้ย พี่ขอสักไม่เกิน สองหมื่น ได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีแคมเปญนึงนะคะ ใช้เงินรับรถอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าค่างวดเป็นเรทเท่าไหร่บ้างนะคะ ตัวนี้มีช่วยดาวนะคะ อยู่ที่ สามหมื่น บาท แล้วก็ดาวอยู่ที่เรท สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ค่างวดจะอยู่ที่ เก้าพันสามร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ ตัวนี้ แปดสิบสี่ งวดนะคะ เรทดอกเบี้ยจะอยู่ที่ สี่จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ใช้เงินวันรับรถ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ตัวนี้รายการของแถมก็จะเป็นประกันภัยชั้นหนึ่งแล้วก็ฟรีสเกิร์ตนะคะ ทุกแคมเปญที่พิมพ์เสนอไป สาม แคมเปญข้างต้นนะคะ ก็ได้ฟรีสเกิร์ตทั้งหมดเลยค่ะ หรือถ้าลูกค้าท่านใดนะคะแบบอยากใช้เงินออกรถแบบเป็นแบบมากกว่านี้ หรือว่าอยากที่อยากใช้เงินออกรถประมาณสัก สองแสน สามแสน อะไรเงี้ยค่ะ ก็แจ้งได้เลยเดี๋ยวทางเราจะคำนวณตัวค่างวดให้ตามยอดเงินที่ลูกค้าอยากใช้เงินออกรถเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็รอคุณพ่อคุณพ่อกำลังมาส่งนะคะ สวัสดีค่ะ โอเคเดินทางปลอดภัย นี่นะคะ พี่เอกก็กำลังเดินมาขึ้นรถนะคะอ้อเดินอ้อมมาทางนี้เลยตูแล้วนะคะอ่าสวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
เป็นไงบ้างครับ
ฝนตก
ฮะ
เป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างคะ
มะม่วงค่ะ <laughs> ได้มะม่วงฟรีอีกแล้ว
โอเคค่ะ
ไม่ไม่ไม่มีอะไรค่ะ ก็เอ้าแล้วไม่อยู่ไหนวะ
อ๋อมาอยู่นี่ค่ะมาอยู่นี่
ก็วันนี้ก็ให้ดูการทำงานเนาะเออแล้วก็
เรียวๆ
อ่า แล้วก็ส่งมอบนะคะแล้วลูกค้าลูกค้าหลายคนนะทำไมทำไมขับไปส่งอะลูกค้าโอเคเหรอ นู่นนี่นั่นก็หนึ่งเนาะความความไว้ใจของเรากับความความเชื่อมั่นของเพจบริษัทอะไรเงี้ยแล้วเราก็ทำตรงนี้มานานนะคะเราก็ยังไม่มีเหตุการณ์ที่ว่าขายไปแล้วลูกค้าไม่รับรถไปส่งไม่ได้ติดเราถ้าถ้าไม่เรียกลูกค้าทั้งหมดจากยอดจอง
ใช่ค่ะ
<laughs> ที่ดิฉันเป็น
อา
top sales มาถ้าถ้าคอมเมนต์ใต้ก็เห็นว่าได้รับรถจริงค่ะโปรโมชั่นดีบริการดีอะไรนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไป
เอ้ผมมีเรื่องอยากจะถามพี่นานแล้ว
ถามว่าอ๋อ
คนส่วนใหญ่ที่เขามีเขาเขาออกรถกันใช่ไหมลูกค้าต้องมีฤกษ์
เออ
เวลาเรามาส่งต่างจังหวัดอย่างเงี้ยเรามีปัญหาเรื่องฤกษ์ลูกค้าไหม
อ๋อ ก็มีประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอาจริงๆแล้วคือหนึ่งถ้าลูกค้าขอเลิกเช้าก็ไปนอนหนึ่งวันเพื่อจะให้ลูกค้ารับเช้าอันนี้ก็มีนะคะแต่แบบขอ เก้าโมงห้าสิบเก้า แต่ส่วนน้อยที่ทางทางไกลแล้วลูกค้าจะขอแบบ fix เลิกเวลานี้ก็จะคุยด้วยความจำเป็นเช่นถ้าไกลมากๆอย่างเงี้ยมันมันด้วยระยะทางมันแพงกันแล้วอ่ะเออเราไกลการเดินทางกับการอุปสรรคการขับรถความอันตรายอุบัติเหตุอย่างเงี้ยกับฤกษ์ก็เลยบอกลูกค้าว่าลูกค้าไปเจิมในฤกษ์ที่ลูกค้าว่าฤกษ์นั้นดีที่สุดลูกค้าและพระท่านเจิมก็ได้อันนี้ก็เป็นฤกษ์ก็ดีเหมือนกันถูกไหมคะหรือว่าก็ถ้าลูกค้าบอกไม่ได้ต้องเวลานี้ก็อาจจะไปนอนค้างคืนแล้วก็ให้ลูกค้ารับอีกวันหนึ่งอันนี้ก็คือในฤกษ์ที่ว่าวันนั้นเราก็แมทคิวว่างพอดีแต่สามารถลูกค้าก็น่ารักเข้าใจเห็นใจนะคะบางคนก็เออได้เดี๋ยวพี่ไปเจิมวันดีวันนี้ของพี่แทนฤกษ์เวลานี้เวลาดีของพี่แทนแบบนี้ค่ะ
อ่าลูกค้าสนใจติดต่อทำไงครับผม
อ่าของน้องพิมพ์ที่ไหนคะอ๋อ
ค่ะ อ๋อ
ยังต้องบอกว่ายัง
อ๋ออ๋อยัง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 
ด้านล่างเลยค่ะ
ตอนนี้นะเอ่อของพิมพ์นะคะ ก็ติดต่อทาง Line หรือเบอร์โทรได้เลยค่ะ ถ้า Line ก็จะเป็น ไอ ดี S U N A P A P I M นะคะ หรือเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก ศูนย์ เจ็ด เก้า สอง สี่ค่ะ
ติดต่อน้องพิมพ์ได้ทางไหน story
สตอรี่
<laughs> ลงแม่งทุกอย่าง
<laughs> เดี๋ยวนี้ไม่ลงแล้ว
อ๋อโอเคอ๋อพี่เจเอกก็เบอร์เดิมศูนย์เก้าสามเก้าหนึ่งหกสองหกห้าหนึ่งนะคะแล้วก็ search เบอร์โทรหรือ Line ไอ ดี ก็ได้นะคะอ่าเดี๋ยวต่อไปแล้วก็จะมีคลิปคู่ด้วยกันบ่อยๆนะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวไหนนะคะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เราไปทำงานใช่ไหมคะ
เออ <laughs> ใช่ค่ะเราทำงานค่ะ
<laughs>
ไปแล้วค่ะขอกลับขอนแก่นก่อนนะคะบ๊ายบาย
บายบายค่ะ